ผู้ดูแล
ทีมงานศิษย์คัมภีร์เทวดาครับพี่น้อง
รับประกันคุณภาพโดย ตีร้อยโล ทำอยู่ที่คัมภีร์เทวดานางแงน ธงแดง
ครับทักทายสบายดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวดมลูกดกครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดมลูกดกครับ สวัสดีพี่น้องทุกหมองทุกบอนครับ วันนี้ก็มาพบเดี๋ยวอีกแล้วครับ วันนี้ก็มาอยู่เด้อเทียงสังคัมภีร์เทวดาครับพี่น้อง เพิ่นก็แล้วเขาแล้วน้ำแล้วแล้วก็อัดเฟือง เก็บมือนางเรียบร้อยครับพี่น้องดีที่อัดท่านเก็บท่านครับ แค่นฝนมาห้ำนี่ เน่าหมดครับพี่น้องเน่าแล้วมีเป็นแต่เฮืองูเฮือควายกินนะครับพี่น้อง เป็นอันตรายต่อสัตว์นะครับพี่น้องครับ ทำหืนล่าแล้วนี่อันตรายครับพี่น้อง ฝนกับมาเอเซนเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ จักรวาลนั่นเลยเนาะ อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝนมาแห้งป่านนี้กับมิยานกับอะไรแล้วครับเข้าเป๊ะแรกเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ เบิ่ง สังคำเอางูเอาเคาะครับพี่น้อง โหน้ำงูปานมันละรู้เรื่อง <laughs> เป็นเรื่องเนาะครับพี่น้อง ฝนตัวคำเข้าบ่ครับ ของบ่าวโดมลูกดกกำลังเก็บเพิ่นมือเสานี้ครับพี่น้อง ก็ได้สี่สิบกว่าถุงครับข้าวเหนียว ก็เหลือกินอยู่ครับสำนักก็ได้พ่อได้ปันพี่ปันน้องกินอยู่ครับ ก็ยังข้าวเจ้าท่านได้มาเกี่ยวเอาครับ ก็ คืออย่าได้เกี่ยวแล้วครับพี่น้องเนาะ มาเยี่ยมมายามสังคำเพิ่นกะ ได้นกปิดปลิวตัวหนึ่งครับพี่น้องนกปิดน้อยตัวหนึ่งครับ นกปิดน้อยตัวหนึ่งครับปิงโอ้ยพอเราได้หลายๆตัวแน่เนาะ ตัวเดียวหนึ่ง พอเราเอาหลายๆเนี่ย ยามงูพวกมายามก็ได้ เอาข้อตะเงียนได้หัวหน้าเอ้ย แต่ลมมันตกแล้วพี่น้องลมแห้งแล้วครับลมบ่อยๆแล้วครับผมจะเฮ้อลมหนาวมาอยู่ผมเลยไปเกี่ยวข้าวเจ้าผม ข้าวเจ้าของบ้าวดมนี่มีท่านได้เกี่ยวมาเล้าอยู่ครับพี่น้อง ยังอยู่เด้อหน้าอยู่ครับ เกี่ยวมากอะย่านฝนห้วยอีฝนห่ำอีมันลาบครับพี่น้อง ลาบปานตอนแมวครับ โอ้สะพานเกลือปลาก็คักครับพี่น้อง เห็นไปเกลือปลาครับ เห็นไปเกลือปลา หนังเบิ่งบรรยากาศป่าบอนครับพี่น้อง ลมหนาวกะ จักยามเลยละมาครับพี่น้องยังเป็น ฮ้อนเอาอยู่ ยังฮ้อนเอาแห้งอยู่ครับพี่น้อง ฝนมาเฟื่องกะเสียเบิดครับพี่น้อง ลมแห้งครับพี่น้องวันนี้ ของบ่าวดมนี่ลมไม่ไหวพุ่นละจังละมาเกี่ยวเอาข้าวเจ้า <laughs> ยังอยู่ตะกกอยู่ครับพี่น้อง โคปิ้งนกตัวเดียวนี่นะครับพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยพอเรามาหลายๆเนี่ย เฟื่องก้อนที่อัดไว้ก็ ดำหมดแล้วครับเสียหาย เสียหายหมดครับพี่น้องปีนี้ เฟื่องเราเป็นราคาได้ครับพี่น้องปีนี้ โอ้ย ค้างแตงนี่ คือจะอึดมาแท้ แตงขี้ไก่ครับพี่น้องหัวหน้าคัมภีร์เพิ่นปูไว้ครับ ก็เริ่มเป็นมาแล้วครับ ปูเสื้อกระสอบปุ๋ยครับพี่น้อง ผมก็เป็นมะปริดปลดพระรามพอดีครับพี่น้อง เกิดลมแล้วครับมันนี้เกิดได้ลมแล้ว เสียงลมอาจจะ กุกกุกกากๆในจังหน่อยนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ก็ต้องขอโทษขออภัยครับพี่น้อง เฟื่องก่อนเสียหายหลายครับพี่น้องปีนี้ ฝนมาเอเซนฝนมาตกหนักครับพี่น้อง แต่ว่าปลานี่ ตื่นน้ำครับพี่น้อง ดีใจหลายฝนตกใส่สระใส่หนอง มีน้ำ ปลากับบ่ตายครับพี่น้องปลาน้ำบ่แห้งครับพี่น้องปีนี้ปลาอาจสิ พอได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ลมแห้งครับพี่น้องวันนี้ลมแห้งครับ สงสัยแล้วลมหนาวเริ่มละมาแล้วครับพี่น้อง เพื่อกินเฟื่องก็แต่เดี๋ยวนี้แล้วนี่มีหมอมฝนเนาะครับปีนี้เฟื่องนี่ <laughs> เพื่อกินก็แต่เดี๋ยวนี้แล้วครับมีเหลือมีเหลือแบบนี้ หมดแน่นอนครับ <laughs> ฝนตกมาหญ้าแหวซิ่วเลยครับพี่น้อง หญ้าแหวปัดเลยครับพี่น้องเป็นอาหารให้โง่ได้เหิงอยู่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นหญ้าที่เขาปูเอามะครับพี่น้องปูเอามะไว้หาย เหลือต่อมันกะ เอาจงไว้เลี้ยงสัตว์ครับพี่น้อง จงไว้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับพี่น้อง หัวหน้าได้แล้วว่าหอยกับกีใหญ่นะ หอยกับกีใหญ่เอามารับเอ็ดอันแนว แนวซอยมะหุ่งนะ หอยกับกีหอยกับกีตัวใหญ่นะไหม อ๋อเอามาเอ็ด อัน จักมะหุ่งเด้อันซอยมะหุ่งไหม นี่คือผู้เฒ่าโบราณเอ็ดนะ
ตายหอยเชลี
หอยกับกีไอ้หอยเออหอยกับกีเนาะ
นี่หอยกาบ
หอยกับกี้เอามาฝนใส่รับ
หอยเชลี ตับมันตายเมื่อ
ครับพี่น้อง ปิ้งนกปีดน้อยครับ <laughs> ปิ้งนกปีดน้อยครับพี่น้องมัน มันแซ่บครับพี่น้อง สังกับพี่นายพรานหนังสติ๊กเพิ่น มากินมาตะกบครับพี่น้องเลย หนังสติ๊กร่องแม่นเสีย แซ่บได้ครับสำหรับผู้เฒ่าเหี่ยวมีใด <laughs> คักครับ
ดึงจำรู้อย่างคิด นี่ก็มือมีได้เรื่องเป็นข้าวเหยียบเหนียว
สังคำสวัสดี เอฟ ซี แน่
สวัสดีดีมีแห้งทุกคน
ไว้หน้ามาหน่อยไหม
ดีมีแห้งทุกคน
<laughs> มันย้อนเสียง
ยกเข้าเย็น
จกเขาเย็นเฮิมสมุนเพิ่นอยู่ครับ
สมุน มือไม่ได้ได้มือหนึ่งหลำมันเหนียวเข้าไหม้เนี่ย
เฝ้าเถียงเฮ้อ เฝ้าเถียง
เป็นข้าวไหม้ เป็นข้าวไหม้แล้วมันเหนียว
ได้จากไรปีนี้ ได้จากไรรถอัน
สามร้อยกว่าไร
กลุ่มหน้าแปลงไงเพิ่น
สามร้อยกว่าไรนี่ละ
ประมาณนั้นละคันเลิกอะไร
อืม
ไม่ลืมนั้นดอก
ร้อยห้าสิบหกสิบไรประมาณนี้ มันฝนตกแต่ฝนไม่ตกเราฮอดที่อยู่จักคือ
<laughs> มันรถหลายพร้อม
ฝนตก จะงับสีงาน
รถกระหลาย
อืม
รถหลายเด้ แล้วก็ได้งานทุกขั้นเด้ เฮาสิเลยแล้วก็มีคอยหยายเด้
ไม่ได้ค่อยเป็นน้ำเขาดอก เท่าแล้วเมื่อย จะเป็นกองซี่
เป็นครูบาเขา
ไปหากินข้าวน้ำรสเกี้ยวนะแต่ไม่ได้ใส่ว่าไม่ได้นึ่งข้าวพระเจ้า
ครับสังคำเพิ่นกะ
ลูก
ไปสอนลูกศิษย์ลูกหาเอ็ดบังไฟแล้วก็ยังไปสอน ลูกศิษย์ลูกหา ขับรถเกี่ยวนำครับพี่น้องถ่ายทอดวิชาเฮอลูกเฮอหลาน
จ้าเนาะ
นั่นเมื่อยแล้วครับเท่าแล้วก็สู้ไม่ไหวพี่ทนคือแต่เก้าครับพี่น้องเมื่อยเร็ว
เอาแล้ว ถ่ายทอดไปแต่นั้นแล้วลูกหลานนำ
แค่เป็นมวยกับอิงอิงเพกตีแล้วครับพี่น้อง
ลำมือได้ไปหากินน้ำลูกน้ำหลาน
อิงเพกตีแล้วครับ เอาใส่ <laughs> ฟื้อเพกแล้วครับเป็นมวยก็ได้ ก็ใส่หูใส่สมองแล้วครับ
จ่ายลูกหลานต่อไปต่อไป เฮาจะเย็ดของเฮาเฮาเที่ยวของเฮามันก็ง่ายเป็นหลายคนแล้ว อยู่หมู
จะไปซื้อโมงบ่
หมู หลาน เปลี่ยนหลานใหญ่อยู่อีก
ครับเข้ามาแล้วกะอย่าลืม กด subscribe กดไลค์กดแชร์เฮ้กับบ่าวดมลูกดกเนี่ยเด้อครับพี่น้องเด้อ พอเป็นกำลังเจอเฮ้อ ครับสำหรับวันนี้กับผม บ่าวดมลูกดกแล้วก็ สังคำพี่เทวดาครับพี่น้อง และได้อำลาพระเจ้าไปก่อน ครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า
สวัสด
สวัสดีครีับ